อ๋อสลามสปอร์ตกับอันนี้ไก่ฝังมุก เอฟ ซี อ่านให้ถูกนะครับไก่นะไก่นะไก่ฝังมุกนะครับไม่ใช่ขอไข่นะ
ดีจ้าตัวเอง เดี๋ยววันนี้นะ ผมจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศการการแข่งฟุตบอลสตรีทที่ปัตตานีมันจัดขึ้นขึ้นปีละครั้ง ซึ่งจริงๆเนี่ยพวก ผมได้แข่งแล้วนัดแรกแล้วก็ได้ถ่ายแล้วแต่ว่ามันแพ้ผมขี้เกียจลงมันอาย แพ้หนึ่งศูนย์แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะถ้าพวกผมเสมอ หรือแพ้เนี่ยคือตกรอบแต่ถ้าชนะได้เข้ารอบ เราจะมาเก็บบรรยากาศกัน เอล่ะเวรุงอ๋อ เอ้ยไม่เชื่อว่าลาลู
Oh, mari di mana?
นี่ครับมาแล้วครับ
Oh, nak main ni duk.
โอ้โห วาเลอาดิดาสกางเกงในอาดิดาสครับโอ้โหอันเดอร์ คนนี้ครับเป็นคนหล่อที่สุดในอาชีวะเนี่ยเขาบอก เขาพูดอะไรอ่ะคุณครูต้องฟัง คือเนาะแล้วก็เขาทำสาวร้องไห้เยอะมากๆไม่ใช่ว่าเขาไปอักหกหักอกนะแต่ว่าเขาไปขโมยกุญแจแล้วไปทิ้งครู โอ้ดูบรรยากาศ เอ้ยล่างล่างไม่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  เอ้ยแบงอย่างไม่ไม่ เสีย เอ้ยเมื่อกี้กล้องนี่กูตานี่คือเพื่อนสนิทผมครับสมัยมัธยม คนนี้นะเมื่อก่อนชอบบลูทูธหนังโป๊ให้ให้เพื่อนๆเอ้ยกีตาร์ดิกูตา เอ้ยกูนายเจ็บปอเก เอ้ยสตาร์งานว่าไปแห่ตะเระdah Dah mari mari mari. Eh, yang sing nak mai khưng lang eh. No no jadi chicken cop dulu. Eh, phải to mai ya back ni eh. Dah. Ni, kita ada lima orang. Adi mai you ni laki go. Wina Jemi mai you ni. Dah. Hey, fok meng bodoh baru ni. Eh, meng dengar dah. Ni go luwe. Aku boleh pilih tiga empat terik yo, yo boleh tek wah. Naik hok wah itu atas dah. Mendengar lu. Ah. Go eh, main banyak dengan go. Ni, Fektor main tiga segi back ni. Ya. Dengar aku lai tu baik wadah ni. Fektor main tiga segi eh. Bola mula you ni eh.มึงboleh pilih tiga lu dah. Tak mi มึงเล่นซ้ายสามเหลี่ยมได้เลยมันกับถ้ากลางว่างอ่ะหน้าว่างมึงฝากให้ฝากให้หน้าวันนี้มึงเหงาเลยมึงพิงบอลมึงเลือกได้เลยจะส่งซ้ายขวา Pero kita main tiga segi ni. Bola hari ni kita ni kita masuk rock. Kau seri kau alah ambil duit macam makan buffet dah. Eh, hey, hey, aku eh baru ni marang eh. Ni amang ni. Yo yak di ku atau nak mari tengok dah bola nak cing. Tengok wah anjing gapo kita kena mari tewah pada demo tengok itu. Behel.
เฮ้ยไก่ไก่ฝังมุกขนมแน่นี่ไก่ฝังมุก โอเคโอเค
ไก่ฝังมุกเหรอ
โอเคกูติดต่อกี่ อุ้ยเกือบแล้วมันพุงแน่นมันพุงแน่นเอ้ยมาเสียวีกี่ ไอ้เนี่ยงอยงอยเอ้ยเนี่ยก็เสียวีกี่นี่
หมดเวลาครึ่งแรกครับเปลี่ยนแดน
กำลังถ่ายรูปครับเนี่ยเดี๋ยว
ออกไปเป็นลูกของ
อ๋อกดไลค์
เด็กมุสลิมบอย
ได้เอ้ย เฮ้ย habis ครึ่งแรกก็habis dah tu. ฮะครึ่งแรกก็แล้วdah dah habis dah.
สนาม นะจัดระบบจราจร ต้องปฏิบัติตามนะรถเนี่ยเขาให้จอดให้ดี นะครับไม่ต้องผูกไทใส่สูทครับแต่รองเท้าแตะไม่ให้นั่ง ขอบคุณอาสารักษาดินแดนด้วย ขอบคุณที่ห้า อ่าวันนี้ไม่ดึกฮะ อะไรตกครับประเด็นเมื่อกี้ ประเด็น อะไรตกครับ ไม่มีฮะไม่มีไม่มีไม่มีตกใจอ่าหลายปลูกนะครับต้นไม้ก็ไม่โต เราไม่เอาต้นไม้ลงดินมันก็ไม่โตมันก็จะแคระแก่นอยู่ในกระถางแคระแก่นอยู่ในถุงพลาสติกถ้าเราต้นมันก็เกิด นะครับเพราะฉะนั้นต้องช่วยกันทุกฝ่าย หัวหน้าส่วนราชการที่เราเชิญนะฮะที่ให้เกียรติการแข่งขันในทุ่มครึ่งนะครับทุ่มครึ่ง อ่า
Ya ke ya. Ya ke lah.
การไฟฟ้าบีนะครับ กับ เอฟ ซี สายใหม่นะครับ ก็คู่ที่สามสิบห้านะครับให้เตรียมตัวด้วยนะครับ ทีมแล้วแต่นะครับพบกับเกเซ่นะครับ นะครับทีมแล้วแต่กับเกเซ่นะครับสนามสอง คู่ที่สามหกนะครับ เอฟ ซี คนช่างฝันนะครับ
อ๋อสลามสปอร์ตกับ อันนี้ไก่ฝังมุก เอฟ ซี อ่านให้ถูกนะครับไก่นะไก่นะไก่ฝังมุกนะครับไม่ใช่ขอไข่นะ
ภาษาหลับเราเอง
ภาษาหลับ ปีหน้าปีหน้าต้องพิจารณาชื่อหน่อยนะครับ มาตามทีมเพื่อนโจร เอฟ ซี อันนี้ก็ว่ากันไป
เป็นภาษาเขมรเลย
นะครับ
อูมามิ
อูมามิ
เอออูมามิมันเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วย
ญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นอูมามิกับมุสลิม บีดีดี แข่งต่อเนื่องเลยนะครับต่อเนื่องเลยไม่มีพัก
มุสลิมบอยเตะสนิงนะครับ
ซีนมาเลยเหรอสัมภาษณ์หน่อยสัม
เจเก้นคอปครับแป๊บหนึ่ง
นะครับมุสลิมบอย
วันนี้วันนี้
ลูกนี้ออกไปนะครับ
วันนี้จะเอาชนะใช่ไหม
ลูกตั้งแต่ของทีม
สบายสบายที่รักครับ
ของทีม เล่นต่อไปสนามทองลูกนี้ออกไปนะครับเป็นลูกตั้ง แต่ของทีมทีซีน้ำแข็ง ทีซีน้ำแข็งเล่นไป แต่เป็นหน้านะครับติดฉลามทองทีซีน้ำแข็ง นะครับตอนนี้เป็นการครอบครองของฉลามทอง ฉลามทอง ติด ทีซีน้ำแข็งนะครับ เล่นไป
ครับวันนี้ไก่ฝังมุกชนะแต่ว่าผมไม่เข้าใจทำไม
คู่ต่อไป
คนไก่บางไงครับว่าพิธีกรเป็นไงวะ คนจับไมค์คนพากย์ทำไมไม่ไม่เอ่ยชื่อทีมแต่ว่าเมื่อ สองสองวันที่แล้วอ่ะเขาประกาศชื่อทีมไก่ฝังมุกเนี่ยผมอยากให้ทุกคนได้รู้จักชื่อทีมไก่ฝังมุก เฮ้อไปไหนนะเขาเรียกไปกินมื้อค่ำยังไม่ฉลองเพราะพวกเราเนี่ยเก็บเงินไปฉลองแชมป์ทีเดียวเลย ซึ่งนี่ก็เบาๆไว้แล้วเบาๆ ถ้าภาษาสามจังหวัดสบายๆที่รัก สบายๆที่รัก
เป็นแชมป์ไป เป็นของ
Assalamualaikum. Yasin duk sanga dia mang lap dalam lama dah tahun dua tahun duk kena sebab pada ya tiam ni. Ha. แม่แม่ของแฝดครับแม่ของแฝด เดี๋ยว
ต่อไปนะครับ
อ่า
Malu kau orang weh.
เออdah malu pun ah. Ada umi tu kena ya umi. Ya.
อ่า
เออ
นะครับจบไม่ได้ครับเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนแดน
อืม อ่าเดี๋ยวพวกผมจะไปที่จะไปที่ร้านข้าวต้มนะเราไปกินเก็บบรรยากาศบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ตอนเล็กพวกนี้เราให้ดราม่าก็ต้องมาโจมาเยอะกับว่าเดี๋ยวอาจจะบิสมิลลาห์ โอเค การอ่านบิสมิลลาห์มันก็เหมือนประมาณว่าคนคริสต์เนี่ยเวลาเขาจะกินอะไรใช่ไหมเขาก็จะแบบประมาณว่าขอบคุณสำหรับข้าวมื้อนี้อะไรอย่างนี้อาเมนอะไรประมาณนี้ขอบคุณที่พระเจ้าให้ให้ข้าวให้อะไรอย่างเงี้ยประทังชีวิตโอเคนี่ก็มาแล้วนะครับของกินนี่เออโอ้โหมึงนี่ตัวแห่ที่หาที่ตัวแห่มึงไง โอ้โห นี่เพื่อนๆเชื่อไหมเขาบอกว่าเขาเป็นนายแบบปัตตานี นี่ นี่
ดังๆที่สุด
โอ้โหเด้
ต้นเลย
อันนี้คือเดือนเดือนอาชีวะ
โอ้ยชื่อนี่ชอบปั่นคนเนี่ย
คิดดูนะอยู่กับเพื่อนๆแต่พวกมันเล่นโทรศัพท์
ผมเล่นเกม
พวกติดโซเชียล คงบะดู พอดีว่าผมอยากจะใช้เวลากับเพื่อน แล้วก็ อยากใช้เวลาตรงนี้ แต่ว่าผมอยากจะรีวิวให้เพื่อนๆ
จะดูกุ้ง lobster ไหม
ร้านเนี้ยครับจะบอกให้
อืม
เกี่ยวกับโจ๊กหมดเลย โจ๊กหม้อดินอะไรเงี้ย
ต้องก่อนมั้งค่อยเล่น
ซึ่งมันมีหลายหน้ามากแต่ว่าผมเนี่ยสั่งหน้าทะเล
กินก่อน กินก่อนมาเด้
จริงๆผมไม่อยากกินเพราะว่ามันค่อนข้างอิ่ม ค่อนข้างอิ่ม
ไม่มึงไม่กินหรอกแบบเนี้ย
แต่โอเค
Okey semua lah kau.
ไข่ไข่
เจาะไข่แดง
โอ้มาจากใครได้
เจาะไข่แดง sedap.
เอ่อ คนนี้นะครับลงทุนมากสมัครพรฮับพรีเมียมครับ
Kacik.
คนนี้ เออเอ้ยมึงสมัครปอกเหาะตลอดชีวิตอ่ะมีอะไรบุญเบละฮะมึงก็ซีก็ตุเบรุยโอเค
Sorry.
โอ้โหลงทุนชิบหายมึง โอ้ สุดยอด มึง ผมไม่เคยกิน
นั่นเบอร์ไข่ ไข่ปลาคาเวียร์
เยอะได้
เนี่ยไม่พูดอะไร
อืม
ลาปลา
ใช้ได้
Mengapa nak ketawa?
ใช้ได้ ของผมทะเลก็แค่ยี่สิบบาทเอง
โอ้ย
โอ้ อ้าวเข้มเหรอมานะ
ทำไมเบซีนทำอย่างนี้ครับ
เออ
น่ารักจัง
ครับเดือนอาชีวะ ถ้าใครอยากจะติดต่อให้รีวิวครีมนะครับได้เลย <laughs> รีโรโบนะครับติดต่อรีวิวครีม
มึงปั่นนะเมียมึงปั่นนะมึงปั่นนะ
มึงคิด rate เท่าไหร่ rate เท่าไหร่
นะ
rate เท่าไหร่คลิปหนึ่งอะ
ถูกถูกป่ะ
ฮะ
ฮะ
rate เท่าไหร่เดี๋ยวกูจะหาคือใครที่เป็นใครที่ครีมครีมตูดเนียนเนี่ยได้นะเดี๋ยวเขามาทาหน้า
กูไม่ชอบมึงเลยสัตว์
<laughs> ใครที่อยากมีสินค้าครีมตูดตูดลายอย่างเงี้ยให้มันทาหน้าได้นะครับ <laughs> โอเคเพื่อนๆผมขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้ก็แบบที่บอกนะครับนัดที่แล้วเนี่ยเราแพ้ ซึ่งผมก็ถ่ายคลิปแต่ว่าไม่อยากลงไม่อยากลงเลยเพราะว่ามันแพ้ไงแต่นัดนี้มันชนะฮะ
ไม่อยากบอก
พาเพื่อนมาเลี้ยงอ่ะ
ผมพาเพื่อนเลี้ยงเลี้ยงไทยบยัดได้หีมึง บายเจอกันสบายๆ